แกเจ้าขนาดใบวงเดือนยังตัดว่าขาดเนาะ ทำไหน
สวัสดีครับ
มันบ่เข้าอ่ะ
สวัสดีกับช่องอ้ายใหม่
ก็หยามแก
มื้อนี้แม่มาหา 2-3 มื้อแล้วนะ
บ่แล้ว
ไปยัง
หามือแล้ว
หาบ่
เฮ้ย
โอ้ผมเราคิดว่ามัน 2-3 มื้อ <laughs> มาเบิ่งหลานครับ มา เฮ็ดเบียกซอยพร้อม
เอาแม่กูรู้สึกกูเพื่อนท้องเพื่อนใส่
โอ้
บ่เทียมันเศร้าไหมอาการ
เศร้าอีหลี ยาระบายแบบ
กูวางสั่น
ไอกด
โอ้ยซีสักแก้วสิ
<laughs> เป็นไง
ที่ยา
กินได้จักหน่อยเนาะให้มันเป็นเลือดเป็นยา
ไปส่งมันไปป่าตัวนี้
แต่ว่าเห็นยายซ่ามาหลายบ่เคยเห็นเพิ่นเมาเด้เพราะเพิ่นสิกินบ่เมาจักเทื่อไหม
ป่าผู้ใดนี่
เอ้ยกินให้มันเสียคนได้หยัง
บ่
สมบัติผู้ดีมันเฮียตะโดดแล้วมันต้องรักษาขึ้นไว้
กินเสียคนได้หยังกันจ้ะ
กินให้เสียคนวะ
อ๋อนี่เอานี่ยาสาร้อนกินเลยนี่เมื่อกี้ให้เรากินละ
โอ้ย
นุกเกอร์กินให้เสียหยังเฮา
เอา ฮะ
กินให้เสียหยัง
เสียโต
เสียเส้น
กินให้เป็นบ้า กินเข้าไปโลด
ยินดีต้อนรับอาร์มเซเลอร์ปี้ครับมาบ้านครับ
แม
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ่้หน้าตาดีเก่าด้วยเพิ่นนี่
เป็นหย่อนไม่เขินเลย
ผิวขาวขาวจ้ะ
ขาวตัว
เออ ยังโสดคือเก่าอยู่บ่ล่ะ
อยู่หนาหนาวอยู่หนาหนาว โสด แต่บ่ซิ่งครับ
อ๋อครับผมได้มาเนี่ยก็มีการดื่มในจักหน้อยครับผม
ครับ กินเลี้ยงสังสรรค์ครับผม
เป็นธรรมดาของ บ้านเฮา น้องไตครับผม มากวย
ครับผม
ลูกให้อ้ายใหม่
มันบ่ได้เศร้ามือจ้าแกมันก่อยตลอด
ฮะ
เพื่อนเนี่ยนะ
เพื่อนนี่เอาน้องดีเด้ตั้งแต่อันอยู่หุ่นเอาดีตลอดอาบน้องอาบน้ำ
นุกเกอร์ว่าไกวคักไรจนไกวฮอดบักไม้ว่าซั่นหัวจักตายอยู่เนี่ย
มันหลงแล้วเดี๋ยวไม่นอนข่อยก็ยุ่งสีแล้ว เดี๋ยวไปข่อยเลยเศร้า
โอ้ย ไกวคักไรจนหลงว่าซั่น
ฮันนุกเกอร์บ่มาบ่ได้ถ่ายคลิปเด้เพราะว่า ฮันนุกเกอร์มาถึงจะได้ถ่ายคลิปเพราะว่าไกวน้องวิลลาครับเพราะว่าพันโดนตื่นพันโดนตื่นกับบ่ไหว
มื้อนี้ก็สัวสิได้ออกมาตัวไปทาสีเงี้ยบ่ทาข่อยเว้ามาเดือนนึงแล้วว่าข่อยทาสีเงี้ยข่อยมาทามื้อนี่ล่ะ
มื้ออื่นปลูก
มื้อนี้
เตรียมห้องหอบ่
กระเบื้องเนาะ
มื้อนี้ปลูกกระเบื้อง
ซื้อ เสื้อเนื้อหมูมาให้น้องอาร์มสเลอร์ปี้แต่ว่าสิเว้าพื้นอันนึงให้ฟัง
ครับผม
เอามันยิงก่อนนะ
ซื้ออันนี้ไหม อัน นี่
สองเครื่องอยู่หั่น
ซี่โครง
เครื่องเดียว
ซี่โครง
เอาเครื่องนึงไปใส่
เผอิญว่าซี่โครงนี่
นี่บอก
มันเลื่อยไปขีดหนึ่งคือ10 บาทนี่แหละเขาฟันออกไหม
เอาอัน
<laughs> ก็เลยว่าแถมไปข่อยซะ 10 บาทไหม
โอ้ยขีดหนึงพุ่นแหม
เขาฟันออกโอ้ยว่ะ
ขีดหนึง
นี่
อ๋อ
เป็นกำไม่ยังเอาออก
ขีดหนึ่งขีดหนึ่งหลายๆกับ ขีดหนึ่งหลายๆกับกำไรเด้
ค่านี่
เดี๋ยวละ
เอาว่ากับกระดูกครับติ
เอาออกก็
เดี๋ยวมันไปมัก
ก็แล้วแต่ว่ะ ที่แรกคิดว่าเราน่าจะแถมมานะแต่เราบ่แถมก็เลยแล้วแต่แม่ค้าเนาะ
ซื้อมานำบ่ เอาไปเขาหรือบ่เขา
ของซื้อของขาย
ตรงไปเลย
อีหลากินข้าวแล้วบ่
เอาแตงไว้นี่กัน
ต้มจืดเด้ออ้ายซื้อมาให้
นี่
รสชาติต้มจืด
เว้าม่วนเด้เว้าคล่องเว้างามเด้
เอาไว้เตะปากแม่เลย
เว้าซื่อๆแต่บ่ได้กล้าเฮ็ด
แม่นบ่
เอาวะ
แต่มาอยู่นำกันเนี่ยบ่เคยตีบ่เคยฆ่าเด้เพิ่นนี่
ไอ้ก็ยึกใส่อยู่
ไม่หน่อยไป
ฮะ ยึกนี่มันเป็นแบบว่า
เขาได้ยึกใส่
หยอกเขาซื่อๆแต่ว่าบ่เคยถามเขาเบิ่งไม่เคยทำร้ายร่างกาย
ไปตกคนละ
แต่
ทำลายแต่จิตใจ
โอ้โห
บ่ บ่ไกล บ่ไกลบ่จริงดอกตะหนาหมู่นี่ หมู่มานี่ว่ามึงก็จะเตะปากเมียให้เบิ่งนี่โอ้ยบ่จริงกันดอก
แม่น มียึกก่อนเด้มียึกก่อนเด้
บัดแท้ๆถือเขาตบ
บ่เด้
ว่าดิ
ผู้หญิงที่มาอยู่ด้วยเราห้ามตบเรานะ เพราะว่าเรารักกันอย่าตบอย่าตีกัน
เขาตบดาก
เลิกได้แต่อย่าตีกัน อนุญาตให้เลิก
นี
ได้เลย่
คำบอก
รอแห้ง
แม่นบ่ครับตีกันมันเจ็บไปหยังเนาะคันสิบ่ฮัก
โอ้ก่อนรอ
รออะไรวะ
กันก็เศร้าโลดเนาะ
โอ้ยกูไม่เคยตีกันเดียว
บ่
เออ เหลือกตาเบิ้งซื่อไปแล้ว กูไม่เคยตีกันเนี่ยอย่าบ่ดีเลย
เรียกตามันก็ตื่น
คันกูเว้าดูบ่มีปัญหาถ้ากูบ่เว้าสู
โอ้เป็นยาน
ถามมันแม่นี่
บ่ตีกันจักเทื่อแม่นบ่ เวลาศูนย์เฮ็ดจังไดครับเวลาศูนย์ อยู่นำกันมา
สุดก็อย่างนี้
อยู่นำกันมา20กว่าปีจะเข้า30ปี
บ่เคยตีกันจังเดียวเนาะ
อ่า
กูให้อยากให้ตีบางเดียวกูอยากหาขอ
มีเรื่องการปะทะ
บ่ตีอย่างเดียว
โอ้เสียหาขอปลาบ่เว้าอยู่นี่
โอ้ยหาขอแล้วเนาะ
โอ้
เป็นสีสัน
ว่าดาเมีย
โอ
ว่าดาเมีย
้
มันเงียบไรมันจืดมันสิจืดชืดเนาะมีรสชาติ
ลวง
นี่ส่วนมากส่วนมาก
โอ้เยอะหลายดอก
มันจะหนีละพอมันจะอย่างนี้
ย่างหนี้ก็แล้วเนาะ
กูบ่ได้บวชนะมึงเอ้ยเพิ่นว่าเด้
<laughs> โอ้บวชหลายก็เลย
การที่บวชเนี่ยมันก็สิทำสมาธิได้แม่นบ่ล่ะ
อัน
แมน
พวกอารมณ์อิหยังก็ระงับได้แหมว่าง่ายๆระงับได้
อืม ก็เลยหลอดไป
เออ
กษัตริย์ละเจ็บ
ว้ายเจ็บหยัง ภาษาผัวจังเนาะ
ว่า
นี่ใกล้ๆบอกครับ
เอาอีหลี
บอกคือยายสาดเนี่ย
กูเหลือกตาใจซื่อก็ ลบแล้ว
เบาเบาได้เบา
ยังอ้ามเลิกพี่
ว่า บ่เคยมีเมียครับ บ่เคยสัมผัส
บ่เคยสัมผัสจุดนี้
นี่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 
โอ้ยมันจบแล้วจบไป
บ่ได้เฮ็ดอิหยังผิดเนาะ
ไอ้เขาเลือกเพื่อน
มาตีกันอิหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังผิด
เฮ้ย
เว้ยนี่เขาตีข่อยยาย
โว้ย
ข่อยคมแขนรู้สึกเอ้ยเจ็บก็สั่นข่อยก็ปล่อยเนาะพอปล่อยมันจะไปปั๊บเลยโอ้ยวางเลยเนาะไปจับแขนไปเลย
เห็นแตะมูอยู่บ้านนั่นนั่นแหละ เมียเพิ่นมีสู้นะจับได้ขนาดเขาเถอะ
อ่ะ
ชูนเลย กูว่าสิบีบคอมันว่าซั่นกูบีบมันอีหลีนี่ล่ะมันว่าโอ๊ยเจ็บซั่นสิตนเขาปะว่าซั่น <laughs> เอาไปมาเขาก็เลยมาเอามาทั้งสองเลยไหมอยู่ร่วมกันเลยไหม
ฮะ
ผัวน้อยผัวใหญ่ไหม
โอ้
แก้ว
อยู่ร่วมกันเลยมันว่าบัดนี้มันเลยทนบ่ได้มันเลยหนี
ให้ทนบ่ได้เอง
ผู้ผัวที่แรกนั่นทนบ่ได้ ก็เลยหนีเองแต่ว่ามันเอามาอยู่ทั้งสองเลย
อ๋อ นี่
โอ้ข่อยคันข่อยมีเมียสองคนกันมีได้เด้
เอามึงคือกล้า มึงคือบ่สูนนะมึงคืออยู่กับเขาได้ กูก็อยู่ไปซะละว่าซั่นกูก็อยู่เพื่อลูกกูว่าซั่น
แต่พอจุดจิ้มโตก็ต้องไปเนาะ
บัดทีนี้มันก็
อยู่บ่ได้คนดอก
ยามหูยามมันบ่ค่อยปากเนาะยามหูยามตามันเลยหนีเองนะ
คันบ่แม่
เฮียนที่อะไรก็ยกให้เขาเลย
นคนรวยร้อยล้านเขาคนสิไปอยู่นำสองสามคน
บัดนี้ปากันแล้วผัดบัดนี้ได้ลูกกับสู้เนาะ เลี้ยงลูกให้สู้พร้อมเหมือนผู้ผัวเก่าหั่น
โอ้
แต่ว่าเป็นเพื่อนกันนะบัดนี้เป็นเพื่อนกันบ่ได้มีความสัมพันธ์หยังแต่ว่ายามเขาไปหันไปนี่ก็เอาลูกมาฝากแหม เอาลูกสู้แหมมาฝากคนโอ้ยมึงคือใจดีโอ้ยจักสิจังไดเนาะ เขาใส่ <laughs> โอ้ย
โอ้บอกอยู่นี่คือชู้เป็นหมู่กัน
ก็บ่รู้กัน
โอ้ คันเป็น
มั่วล่ะมั่วล่ะ
บ่คันคนคุยซื่อนี่หมู่ก็สามารถเล่นนำได้เด้ยายแต่ว่าคันเฮาจริงจังแล้วหมู่มาเล่นนำทีหลังนี่โอ้เสียหมู่เลยเด้
อ๋อ
เฮ้ย
จักแล้ว
ประกาศเลย
ประสบการณ์เนี่ยเหรอ
เอาเพื่อน เขาก็ฮู้กันอยู่
โอเคโอเคโอเค
เขาก็ฮู้กันอยู่อย่าหาเรื่องฟื้น
เอาประสบการณ์ใช่ไหม
เออคนคุยซื่อนี่คุยได้
ประสบการณ์แปลกใหม่
นำกันได้นะแต่ว่าคนไหนเขาจริงจังนี่
เดี๋ยว
เอ้ยน้องไก่
หมู่เขาสิฮู้แล้ว
ย่อมให้อ้ายมีอีกคนหนึ่งวะ
ก็ยังว่าให้ใส่เดือนละมีให้เงินให้เมียใส่เดือนละแสนก็จะแถมมี
ให้อ้ายมีสกอนอ้ายจังสิมีให้ใส่
บ่บ่
ถามกันยังไงถ่วงอยู่วะ
คำถามนี่มันไม่ใช่คำถามนี่
เป็นยังไงเดี๋ยววะหวยลบเด้อ
บ่
เบิ่งแล้วว่าเป็นตาได้ใส่แล้ว
นุกเกอร์ ล่องใจเจ้าเล่นว่ามันสิเย็นคือน้ำหรือร้อนคือไฟ เย็นคือน้ำหรือร้อนคือไฟฮะท่านผู้ชม
พอละ
ตัวนี้เย็นใจ
พ่อละเนี่ย อิหยัง
บ่ อันนี้
กูพ่อหน้าโมอีซี่
บ่โอ้ยเนาะ
จังหวะเข่าเลยจังหวะเข่าเลย
พ่อละเออ